กลับมาจากเมืองนอกตั้งแต่เมื่อวานน่ะ ทำไมเพิ่งมาโทรหาออนวันนี้ล่ะคะ
ตกลงจะคืนหรือไม่คืน หรือจะต้องให้ผมเรียกรปภ เดี๋ยวผมช่วยเรียกให้ รปภเรียกรปภคุณหยุดได้แล้ว
คุณแก้วครับ นี่ปรมินทร์ครับ
ออกอากาศไปได้เพียง 2 สัปดาห์กระแสตอบรับของละครพรุ่งนี้ก็รักเธอก็ยังคงแรงอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ โดยเฉพาะหนุ่มเจมส์เรืองศักดิ์ที่ตีบทเจ้าชู้เพลย์บอยได้แตกกระจุย จนคุณย่าของหนุ่มเจมส์ต้องคอยตอบคำถามเพื่อนบ้านทุกวี่ทุกวันว่านอกจอเนี่ยหนุ่มเจมส์เขาไม่ได้มีนิสัยเหมือนตัวละครพี่พัฒน์ในละครพรุ่งนี้ก็รักเธอหรอกนะคะ
คุณย่าเนี่ยธรรมดาเดินในซอยก็จะเดินออกกำลังกายปกติแต่ทุกวันนี้ไม่ละ <laughs> จะต้องโดนชาวบ้านมารุมประนาม <laughs> รุมถามว่าเอ๊ะหลานเป็นอย่างนี้จริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยเจ้าชู้ขนาดนั้นเลยเหรออะไรเงี้ย ย่าก็พยายามแบบแก้ตัวทีละบ้านทีละบ้านนะฮะ ก็ดีครับจริงๆแล้วเราก็ตั้งความ คาดหวังเอาไว้ว่าเราอยากทำแสดงบทบาทนี้ให้ถึงนะครับเล่นให้คนเชื่อให้ได้ มันถึงจะเป็นบทร้ายแต่มันก็เป็นตัวที่เป็นก่อเรื่องเป็นตัวสำคัญที่ทำให้เรื่องสนุกตอนนี้คนก็เชื่อนะครับโดยเฉพาะ ในกระแสชาวไซเบอร์นี่ก็ <laughs> เต็มที่เลยนะครับบางทีก็ขึ้นหัวกระทู้ขึ้นมาเลยว่าอย่าฝากไปจระเข้ฟาดหางหน่อยอะไรเงี้ยนะฮะแล้วคนก็จะลงมาตามกันเต็มเลยว่าฝากต่อยด้วยฝากเตะฝากกระโดดถีบสองหน้าไอ้สองเท้าอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายก็จะเขียนว่า ชอบนะฮะชอบที่แสดงแบบนี้แล้วก็90 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยดีกว่าก็รู้สึกจะชอบในบทบาทนี้
ไม่เฉพาะแฟนละครเท่านั้นนะคะ แม้แต่สาวเอ๊ะศศิการที่คบหาดูใจกับหนุ่มเจมส์มาก็หลายปีดีดัก ได้เห็นบทบาทการแสดงในเรื่องนี้แล้วก็ยังแอบสงสัยไม่ได้ว่า เอ้าพี่เจมส์เล่นเป็นตัวเองจริง ๆ หรือเปล่าคะเนี่ย
เอ๊ะจะดูตลอดตามทุกซีน เลวมากคนเกลียดเธอทั้งประเทศแน่ เนี่ยดูสิเนี่ยผู้หญิงเกลียดไม่พอเนี่ยเดี๋ยวผู้ใหญ่จะเกลียดอีก <laughs> พอไปตีเด็กอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายเขาบอกว่า เล่นถึง เล่นถึงเล่นถึงเขาเชื่อขนาดว่าเขาเป็นแฟนนะเขายังแบบเขายังเชื่อเลยว่า ไอตัวนี้นี่มันเลวจริงๆเขาแซวมากกว่าแต่ไม่รู้คิดจริงป่ะนะ แบบเอ๊ะ <laughs> นี่มันแค่เล่นตามเป็นตัวของตัวเองหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับบอกไม่ใช่ <laughs> ไปตามบทไปตามบทอะไรเงี้ยฮะ
เกลียดเธอเหลือเกิน ไม่อยากให้ใจ รวมกับเธอ
ยังไงแล้วก็เกลียดพี่พัฒน์ได้ก็อย่าเกลียดเจมส์แล้วกันนะฮะ
แหมเห็นทีคงจะไม่ทันแล้วละค่ะหนุ่มเจมส์แหมก็เล่นดีซะขนาดนี้ถือว่าคนดูเขาอินกันไปก็แล้วกัน